คือตอนหนูมีแฟนคนแรกเนี่ยหนูฟังเพลงพี่ปั๊บ
แล้วตอนมีแฟนปัจจุบันฟังเพลงอะไรครับ
ฟังหลายเพลงอยู่ฮะ
โอเค โอเค รักกันตั้งแต่เป็นกางเกงสีน้ำเงินนะครับ
เฮ้ย
ใช่ไหม จนเดี๋ยวนี้แต่งงานแล้วนี่
แล้ว
มันรู้สึกยังไงยังไงครับ
เพิ่งเจอกัน
ใช่เหรอ
กางเกงน้ำเงินอะไรเราพี่ไม่มี บังคับโดนบังคับแต่งงานกันนะครับคือแล้วก็ต้องแต่งงานแก้เคล็ดพี่
แล้ว แววตาโดนบังคับจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ แล้วนี่ อะไรเสื้อผ้าเยอะแยะงานแต่งงานอะไรชุดเชิ้ตอะไรมากมายขนาดนี้ครับเนี่ย
โอ้ยก็เยอะเหมือนเจ้าสาวแหละพี่
ฮะ <laughs> ชัดเจน เสร็จแล้วเข้าหอเลยไหมครับ ไม่ ไม่ครับ
เรียนจบ
เข้าเรือนหอ
โอ้ย
แล้วเรียนจบแล้วไม่ได้อยู่หอ
เรียนจบแล้ว
อ๋อไม่ได้อยู่หอแล้ว
แล้ว
อ๋อครับ
พี่ ทำผมช็อตหลายทีเลยนะพี่
<laughs>